เจอแล้วเนี่ย สวยมากเลยธรรมชาติสุดๆเลย ตื่นเต้นนะได้เจอธรรมชาตินี้
เจอเหยี่ยวกันหรือยัง มีชื่ออะไรบ้าง ไอฟ้าไอฟ้าเหยี่ยว มีเหยี่ยวชื่ออะไรบ้าง อัลฟาสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
เห็นเหยี่ยวกี่ตัวคะครูไก่วันนี้ 3 ตัวตัวใหญ่ไหมคะ
3 ตัว ใช่ ก็สลับกันอ่ะ มีตัวหนึ่งเหมือนผีเสื้อเลยไม่รู้
จริงเหรอคะ
ว่าเหยี่ยวหรือว่าผีเสื้อ
มีเหยี่ยวอยู่3ตัว
เที่ยวคะ
มันบินอยู่3เที่ยว
ได้กี่ตัวคะ
9ตัวครับ
ให้เรายืนก็ต้องลุ้นไปด้วย
ก็มิถุนายนใครไปเวียดนามบ้าง ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มากินปู มากินปูตั้งใจมากินปูเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขอเช็คโทษ นี่ล้างมือมาแล้วนะ ห้องน้ำฮะ แต่ก๊อกมันเปิดไม่ได้
น่าทานมากเลยค่ะ ชิ้นโตๆ
เป็นเบาหวาน
ก็เลยว่าถ้าไปเวียดนามอ่ะอยากรู้